นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ่วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทธงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัตฉยะ อาคัตฉาหิ จิตคนทั้งหลายมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาภวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ่วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ จิตคนทั้งหลาย มานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาภวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ้วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ จิตคนทั้งหลาย มานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาภวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ่วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัตฉยะ อาคัตฉาหิ จิตคนทั้งหลายมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาภวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ้วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทธงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัตไฉยะ อาคัตฉาหิ จิตคนทั้งหลายมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาพวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ้วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัตฉยะ อาคัตฉาหิ จิตคนทั้งหลาย มานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาภวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ้วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทธงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัตฉยะ อาคัตฉาหิ จิตคนทั้งหลาย มานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาภวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ่วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ จิตคนทั้งหลายมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาภวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนะจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม นะโมพุทธายะ พุทธสังมิ นะชาลีติ อุชาลีติ ข้าพระธรณีเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอเสียงอาตมาภาพ ลูกจะขอลาภพระฉิมภาลี ขอเดชะพระพายเจ้าข้านี่เอ๋ย จงมาพัดพระคาถานี้ ลอยละลิ่วปลิวไป เข้าดลใจคนทั้งหลาย นะคือตัวข้า อะคือตัวคนทั้งหลายเมตตา โมกรุณา พุทธปลานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะสังสิโม นะสิสังนะ นะเลื่อนเปื้อน โมฟั่นเฝือ พุทงวยงง ทาหลงไหล สารพัดจงงง สารพัดจังงัง พรหมจริยัง หญิงชายทั่วทั้งแผ่นดิน อมมณิจิตตัง อาคัตฉยะ อาคัตฉาหิ จิตคนทั้งหลายมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน ใจมานี่ รักกูทุกผู้ทุกคน มะอะอุเกลื่อนกล่นกันมา สัพพบูชาพวันตุเม พุทโธเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง ธัมโมเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สังโฆเม อัมหากัง สัตตะปะการัง ชนะจิตตัง สิทธิพรหมา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิเทวา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิอินทรา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิราชา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย สิทธิยักขา ชนาจิตตัง สักขะกูมีชัย ประสิทธิเม